สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เช้านี้ ทุกเว็บไซต์ทุกเพจดัง ทุกช่อง YouTube นะครับ เห็นโพสต์ข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุข ทำเร่งด่วนสองโครงการก็คือ โครงการที่หนึ่งปรับเพิ่มค่าตอบแทนอสมเพิ่มขึ้นเดือนละห้าร้อยบาทนะครับ เจ็ดเดือนครับคือเพิ่มเดือนละห้าร้อยบาทจากเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน อันนี้พูดเฉพาะปีงบประมาณหกสามก่อนนะครับ ส่วนปีของประมาณปีงบประมาณหกสี่เดือนตุลาหกสามเป็นต้นไปอันนั้นว่ากันใหม่อีกครั้ง อันนี้เราพูดถึงเฉพาะปีงบประมาณหกสามครับ รัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการสองโครงการเร่งด่วนก็คือโครงการที่หนึ่ง เพิ่มค่าตอบแทนอสม ขึ้นอีกเดือนละห้าร้อยบาทเริ่มมีนาคมเป็นต้นไปนะครับอสมจะได้รับรวมกันจากของเดิมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็เดือน มิถุนายนเข้าไปแล้วนะครับ เรามาติดตามกันต่อไปว่ากระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการให้ ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้จริงๆตอนไหนครับซึ่งตอนไหนที่ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั้นก็จะมีการเบิกจ่ายของเดือนมีนาตกเบิกให้ด้วยนะครับก็คือข่าวดีที่หนึ่งก็คือเพิ่มจากพันเป็นพันห้า โดยเพิ่มให้ห้าร้อยบาทตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมานะครับอสมยินดีด้วยนะครับมีการตกเบิกย้อนหลังแน่นอนครับ ตอนนี้เป็นข่าวแรกนะครับที่เขาลงกันทางเว็บไซต์ทางสื่อกระแสหลักนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับที่เรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลสั่งการด่วนไปแล้วนะครับ โดยการเพิ่มค่าตอบแทนนี้ใช้งบประมาณจาก เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้รับจัดสรรประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทมาพัฒนา ระบบสาธารณสุขนะครับเอาโครงการที่หนึ่งทำด่วนครับ เพิ่มอสม ห้าร้อยบาทจากมีนาเป็นต้นไปถึงกันยาหกสามนะครับ โครงการที่สองที่ที่สั่งการไปแล้วให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการเร่งด่วนก็คือ พัฒนาศักยภาพอสม พัฒนาศักยภาพรพสตนะครับเพื่อให้ปรับปรุงระบบบริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นโดยให้งบรพสตละ สองแสน บาทเพื่อไปใช้ในการดำเนินการจัดหาเครื่องมือแพทย์ที่ดีขึ้นนะครับเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์เวชภัณฑ์หยูกยาให้เพียงพอพัฒนาระบบบริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ข่าวดีสองอย่างนี้มีส่งผลดีต่อระบบสุขภาพของประชาชนอย่างแน่นอน อันที่หนึ่งเป็นขวัญกำลังใจให้กับอสมในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอันที่สองพัฒนารพสตประชาชนก็จะได้รับบริการดียิ่งขึ้นเนื่องจากมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีและมีหยูกยาที่เพียงพอเพิ่มขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวันนี้เลยสำหรับพี่น้องประชาชนอสมทั่วประเทศและประชาชนทั่วประเทศ ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเพียงเฉพาะสองโครงการที่จะทำก่อนนะครับส่วนอีกโครงการที่เหลือยังมีอีกเพียบซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีงบถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทจากงบเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทครับคลิปนี้ ขอแสดงความยินดีกับอสมครับและประชาชนทั่วไปที่จะได้รับบริการดีขึ้น สวัสดีครับ